ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะและเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ เก้าสิบห้า ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะฮะ ซึ่งในเทปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในอีเวนต์พิเศษประจำเดือนพฤศจิกายนจากทางสมาคม Impact อย่างอีเวนต์พิเศษ Turning Point สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปทำการ recap แล้วก็รีวิวอีเวนต์พิเศษ Turning Point กันในช่วงถัดไปนั้นเนี่ยเราขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้วกกลับมาพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วหน่อยเถอะเทปที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งจะชมเรื่อง production ของสมาคม เอ็น ดับเบิลยู เอ ไปใช่ไหมเดี๋ยวเทปนี้เนี่ยกูด่าเรื่อง production ของสมาคม Impact ให้ฟังเลยเพราะบอกได้เลยนะคะว่าฉายาคุณภาพมวยปล้ำทะลุร้อยแต่ว่าคุณภาพ production ติดลบของสมาคม Impact เนี่ยไม่ได้มาเพราะว่าจับสลากอย่างแน่นอนนะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยงานภาพของสมาคม Impact ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะแย่อยู่แล้วนะถ้าให้พูดกันตามตรงนักมวยปล้ำหญิงเนี่ยแต่งหน้าอยู่หลังฉากซะสวยเลยแต่พอมาเจอกล้องแล้วก็การจัดไฟหน้าฉากเท่านั้นแหละหน้าหมองมันโดนของทุกคนเลยนะคะแต่นั่นมันก็เป็น production ในระดับจัดงานในบ้านตัวเองนึกออกไหมเพราะงั้นมันก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่เออก็ยอมรับได้นั่นแหละแต่พออีเวนต์พิเศษนี้เนี่ยที่ออกไปจัดงานนอกบ้านตัวเองทีนี้แหละฮะความชิบหายมาเยือนเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่ากล้องแล้วก็ไฟแกงนักมวยปล้ำแล้วนะฮะแต่ว่าแม่งแกงยันคนดูแบบเราๆเลยคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะการตั้ง frame rate กล้องไม่ตรงกับ frame rate ตอน render เทปออกมาหรือเปล่านะแต่จากประสบการณ์ตัดต่อวิดีโอของเรามาแบบโชกโชนแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเพราะว่าสาเหตุนั้นนั่นแหละแล้วบวกกับการจัดแสงแล้วก็ถ่ายซูมพร้อมกล้องส่ายไปมาแบบรวดเร็วตามสไตล์มวยปล้ำอังกฤษแล้วเนี่ยฮากแตกสิฮะจะเหลืออะไรแต่เราจะขอยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปก็แล้วกันนะคะในเมื่อมันเป็นอีเวนต์พิเศษที่จัดนอกบ้านตัวเองอย่างที่ได้บอกไปเนาะข้าวของอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำมันก็คงจะไม่ใช่แบบเดิมๆที่ใช้กันอยู่ทุกวันมันคงจะควบคุมอะไรต่างๆนานาได้ยากแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะเรายอมรับเลยนะคะว่ามันเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการดูอีเวนต์พิเศษนี้แบบตลอดรอดฝั่งของเราจริงๆนะเพราะงั้นใครที่ตั้งใจจะไปดูตามเนี่ยเราขอเตือนเอาไว้ด้วยความหวังดีเลยนะคะว่าดูแล้วมีสิทธิ์ฮากแตกได้จริงๆนะไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ตายละเราบ่นเรื่องนี้ไปซะยาวเลย แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าถ้ามันไม่ดีหรือว่ามันไม่แย่สุดจริงๆเนี่ยเราคงไม่หยิบมันขึ้นมาพูดหรอกเนาะรอบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เกินเยียวยาจนเราอดที่จะพูดไม่ได้จริงๆอะเอาล่ะทีนี้เราไปเข้าเรื่องเข้าราวกันสักทีดีกว่านะคะสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายละเอียดการ recap แล้วก็รีวิวของทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงในอีเวนต์พิเศษ Turning Point ได้กันในช่วงถัดไปนี้เลยนะคะ เอาละฮะสำหรับอีเวนต์พิเศษ Turning Point ในครั้งนี้นะคะก็ได้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบหก แล้วในวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะโดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม Walker Activity Dome เมืองนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษนั่นเองฮะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในอีเวนต์พิเศษ Turning Point สองพันยี่สิบสาม นะคะก็จะมีทั้งหมด สาม แมตช์ด้วยกันนั่นเองได้แก่แมตช์แรกจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างจีเซลชอกับอเล็กวินเซอร์ส่วนแมตช์ที่สองเนี่ยจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างจอร์ดินเกรซกับดานิลูน่านะคะและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockout ระหว่าง Trinity ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับ Deonna Purrazzo ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยจะได้เกลคิมเป็นกรรมการพิเศษด้วยนะคะ เอาละฮะเรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะวันนี้เราจะมาไวไปไวกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเราเขียนรีวิวแต่ละแมตช์มาค่อนข้างจะยาวมากเลยเพราะงั้นเราเริ่มกันแบบด่วนๆเลยกับแมตช์แรกแมตช์การปะทะกันระหว่างจีเซลชอกับอเล็กวินเซอร์นั่นเองนะคะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะจีเซลชอสามารถเอาชนะอเล็กวินเซอร์ไปได้นะคะโดยการวิ่งเข้าไปตีเข่า knee strike ใส่อเล็กวินเซอร์จนสามารถจับกดจนนับถึงสามไปได้นะคะทำให้จีเซลชอเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปนั่นเองค่ะก่อนที่จีเซลจะมาปล้ำแบบผีเข้าผีออกในสมาคม Impact อย่างที่พวกเราทุกคนได้เห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะเธอเคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรแข็งแรงในแดนอังกฤษมาก่อนนะเพราะเราเคยดูแมตช์ของจีเซลสมัยที่ยังปล้ำกับสมาคม Progress Wrestling แล้วก็สมัยที่เคยเป็นแชมป์หญิง Progress มาก่อนนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่งโคตรดีเลยเว้ยดีแบบคนละเรื่องกับตอนนี้เลยอะแล้วการที่จีเซลได้เจอกับอเล็กวินเซอร์ในแมตช์นี้ก็เหมือนกับการได้กลับมาเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะงั้นแมตช์นี้เนี่ยมันเลยออกมาเป็นแมตช์ที่ดีตามไปด้วยอะนะฮะซึ่งเราอ่ะไม่ได้ดูแมตช์ที่ทั้งสนุกแล้วก็ลุ้นแบบนี้จากตัวจีเซลมานานแค่ไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ที่รู้ๆเลยเนี่ยคือเราชอบสไตล์การปล้ำของแมตช์นี้นะที่ปล้ำกันแบบคนรู้จักมักจีกันเป็นอย่างดีรู้เหลี่ยมรู้มุมรู้ใจจนสามารถไล่ต้อนแล้วก็แก้เกมกันไปมาได้หมดอย่างถึงพริกถึงขิง และในตอนที่มันถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยจุดที่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ถูกดักทางเอาไว้ได้มันก็จะเริ่มมีการงัดลูกล่อลูกชนแปลกๆที่หวือหวาน่าสนใจออกมาใช้ในการต่อกรซึ่งอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกสำหรับเรามากนะคะแต่ถึงอย่างนั้นนะคะมันก็แอบมีบาง spot เหมือนกันนะที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะมึนงงแบบไม่น่าเชื่อสำหรับเราไปสักหน่อยคือเราอ่ะไม่แน่ใจแล้วว่า spot นั้นมันคือ spot ไหนแต่เหมือนจะเป็น spot ที่อเล็กซ์เนี่ยขึ้นไปอยู่บน turnbuckle บนสุดแล้วแล้วตัวของจีเซลเนี่ยยังอยู่ข้างล่างเวทีไอเราก็นึกว่าถ้าอเล็กซ์ไม่กระโดดลงมาใส่จีเซลที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจีเซลก็น่าจะขึ้นมาบนเวทีแล้วกระชากขาอเล็กซ์เพื่อเป็นการแบบว่าสกัดดาวรุ่งอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมแต่กลายเป็นว่าไอ้ spot นั้นน่ะมันรอกันไปรอกันมาคือเหมือนไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะใส่ท่าไหมหรือว่าจะใส่แต่ว่าเคาน์เตอร์หรือจะไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอกันไปรอกันมาจนสุดท้ายจีเซลก็ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็อเล็กใส่ท่าได้จบคือแบบอ้าวแล้วจะรอกันแต่แรกตั้งนานทำไมวะแบบงงอ่ะเออแต่ก็นิดเดียวนั่นแหละฮะมีอยู่แค่ spot นี้ spot เดียวที่แบบว่ามันดูแบบโง่ๆงงๆแปลกๆไงก็ไม่รู้แต่ที่เหลือเนี่ยโอเคหมดเลยคือโดยภาพรวมแล้วว่าแมตช์นี้ก็ทำทุกอย่างออกมาได้ดีแทบจะทั้งหมดเลยอะนะฮะถ้าจะเสียก็น่าจะเสียเพราะว่าอย่างเดียวเลยเพราะกล้องแม่งจับใจมากแล้วแมตช์นี้เนี่ยดันปล้ำกันค่อนข้างจะไวอยู่พอสมควรเลยเอาเข้าจริงเลยนะคะน่าจะปล้ำกันเดือดที่สุดในบรรดาทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงของอีเวนต์พิเศษนี้แล้วด้วยซ้ำมั้งแต่ก็นั่นแหละฮะพออุปกรณ์แม่งไม่เอื้ออำนวยอย่างที่ควรจะเป็นน่ะทำให้ของที่เราเคยชอบมาโดยตลอดอย่างการปล้ำไวในแมตช์นี้เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่น่าขยาดสำหรับเราไปทันตาเห็นเลยนะคะเพราะแม่งดูยากมากดูแล้วจะอ้วกแต่ถ้าพอทนดูได้เนี่ยมันก็คุ้มนั่นแหละแต่บางเรื่องมันก็ไม่จำเป็นต้องทนก็ได้ไงนึกออกใช่ไหมและอย่างที่ได้บอกไปเมื่อตะกี้นี้นะคะว่าเราไม่ได้ดูแมตช์ของจีเซลที่สนุกแบบนี้มันนานมากแล้วแต่ที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นเนี่ยคือเราไม่ได้เห็นจีเซลชนะด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีคนมาช่วยแบบนี้มันนานแล้วเหมือนกันนะคะคือเหตุผลมันก็น่าจะง่ายๆไม่ยากมากนักหรอกก็คือมันไปปล้ำต่างแดนแล้วมันขนคนไปทั้งหมดไม่ได้อะมันก็คงจะต้องขนไปเฉพาะคนที่จำเป็นแต่ก็นั่นแหละฮะก็ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ดีนะคะในการย้ำเตือนให้คนดูเนี่ยยังรู้สึกว่าเออจีเซลไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำหญิงตัวร้ายที่กระจอกจนต้องพึ่งพาลูกน้องอยู่ตลอดเวลามากขนาดนั้นนะคะถึงแม้ว่าบทบาทในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะส่งให้คนดูคิดแล้วก็เชื่อแบบนั้นอย่างช่วยไม่ได้ก็เถอะแต่เราก็ยังคาดหวังอยู่นะคะที่จะได้เห็นจีเซลมีบทบาทแล้วก็มีโมเมนตัมที่ดีมากกว่านี้จริงๆเราเคยเห็นเธอทำอะไรได้มากกว่านี้อ่ะแล้วเราก็อยากให้เธอได้เป็นมากกว่านี้จริงๆนะคะแต่อันดับแรกเลยเนี่ยต้องช่วยเลิกปล้ำแบบผีเข้าผีออกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่สามดาวถ้วนด้วยกันนะคะ เอาละฮะเรามาต่อกันที่แมตช์ที่สองกันบ้างดีกว่านะคะกับแมตช์การปะทะกันระหว่างจอร์ดินเกรซกับดานิลูน่านั่นเองนะคะสำหรับผลของแมตช์นี้จอร์ดินเกรซสามารถเอาชนะดานิลูน่าไปได้นะคะด้วยการจับดานิลูน่าเนี่ยใส่ท่า Jungle Nut Driver จนสามารถจับกดจนนับถึงสามไปได้นะคะทำให้จอร์ดินเกรซกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าแมตช์ของเรียริปลีย์กับราเคลโรดริเกสในศึก Payback คือตัวอย่างของการจับเอานักมวยปล้ำหญิงสาย Powerhouse สองคนมาเจอกันที่ดีแล้วเนี่ยแมตช์นี้ของจอร์ดินเกรซกับดานิลูน่าเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวอย่างของการจับเอานักมวยปล้ำหญิงสาย Powerhouse สองคนมาเจอกันที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะตัวแมตช์ค่อนข้างน่าเบื่อสำหรับเราพอสมควรเลยยอมรับเลยนะคะว่านั่งดูไปหาวไปตั้งแต่ต้นจนจบเราคาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรในแมตช์นี้แมตช์นี้ก็ทำออกมาให้ได้ดูตามนั้นเลยโดยที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรือว่าหวือหวาออกมาเป็นพิเศษนะคะการได้ดูนักมวยปล้ำหญิงสองคนที่หุ่นสมบุกสมบันพอกันมาเหวี่ยงพลังใส่กันไปมาแบบตุ้มต้ามเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะคะออกจะสะใจในอารมณ์ในบางช่วงบางตอนด้วยซ้ำไปแต่มันก็น่าเบื่อเกินไปหน่อยอยู่ดีสำหรับเราถ้าให้พูดกันตามตรงนะคะแล้วด้วยความที่เราเนี่ยรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วอะว่าตอนนี้จอร์ดีนถือตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแชมป์โลก Impact Knockout และจองคิวที่จะชิงแชมป์กันในศึก Hard to Kill ปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะงั้นผลลัพธ์ของแมตช์นี้เนี่ยมันไม่มีทางพลิกผันไปได้เลยและจะต้องเป็นไปเพื่อการเสริมโมเมนตัมเล็กๆน้อยๆให้กับจอร์ดีนก่อนที่จะลงสนามจริงเพื่อเจอกันกับ Trinity นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นข้อดีอย่างหนึ่งของแมตช์นี้ที่เห็นได้แบบชัดเจนเลยเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการที่ดานิได้มีโอกาสโชว์ความสามารถของตัวเองบนเวทีเพราะเธอเนี่ยมักจะปรากฏตัวเพื่อเป็นตัวประกบอยู่กับทีม Subculture แล้วก็ไม่ได้ลงสนามมาปล้ำเองในลีกน็อกเอาท์เลยนะคะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเท่าที่เราได้ดูในแมตช์นี้นะฝีมือเธอก็จัดว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะคะคือจำได้ว่าเธอน่าจะเคยอยู่ NXT ยู เค มาก่อนด้วยเพราะงั้นมันก็น่าจะการันตีอะไรได้ประมาณนึงนั่นแหละและเราอยากเห็นเธอเนี่ยยืนข้างสนามให้น้อยลงแล้วไปยืนบนผืนผ้าใบให้มากกว่านี้นะคะและต่อให้ดานี้จะแพ้ไปในแมตช์นี้นะคะแต่มันก็เป็นการแพ้ที่เหมือนไม่ได้แพ้หลุดลุ่ยอะไรขนาดนั้นนะในเมื่อโมเมนตัมของแมตช์นี้เนี่ยแทบไม่แกงเธอเลยมิหนำซ้ำยังผลักดันให้เธอได้แสดงความสามารถของตัวเองแบบเต็มที่ด้วยซ้ำเพราะงั้นถือว่าเป็นแมตช์ที่ win-win สำหรับนักมวยปล้ำหญิงทั้งสองฝ่ายนะคนหนึ่งได้โมเมนตัมอีกคนหนึ่งก็ได้ showcase เพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ ส องจุดเจ็ดห้า ดาวด้วยกันนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockouts ระหว่าง Trinity กับ Deonna Purrazzo ที่มีเจเกียวเกลคิมเป็นตัวแถมมาเป็นกรรมการพิเศษด้วยนั่นเองนะคะสำหรับผลของแมตช์นี้ Trinity นะคะสามารถเอาชนะ Deonna Purrazzo ไปได้ด้วยการจับ Deonna Purrazzo ใส่ท่า Full Nelson Slam แล้วจับล็อกต่อด้วยท่า Starstruck จน Deonna Purrazzo ทนไม่ไหวนะคะต้องตบพื้นยอมแพ้ไปทำให้ Trinity เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์โลก Impact Knockouts ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมฮะหลังจบแมตช์นะคะ Deonna Purrazzo แพ้แล้วผ่านเข้าไปลอบทำร้าย Trinity ต่อรวมไปถึงผลักกรรมการพิเศษอย่างเกลคิมที่พยายามจะเข้ามาห้ามปรามอีกด้วยนะคะทำให้เกลคิมเนี่ยต้องจับ Deonna Purrazzo ใส่ท่า E-Defeat เพื่อยุติความชุลมุนวุ่นวายหลังจบแมตช์นั่นเอง จากการที่ Trinity กับ Deonna เคยเจอกันบนสังเวียนมวยปล้ำของสมาคม Impact มาทั้งหมดสามครั้งด้วยกันแล้วนะคะมันทำให้เราสังเกตเห็นถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของแมตช์นี้ได้แบบชัดเจนเลยทีเดียวรวมไปถึงได้บทสรุปสำหรับข้อสงสัยที่ค้างคาใจเรามาสักพักใหญ่แล้วอีกด้วยนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยข้อดีของการที่นักมวยปล้ำหญิงสองคนนี้เคยมีแมตช์ร่วมกันมาถึงสามครั้งแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าเจอกันบ่อยจนคุ้นชินไปแล้วอะฮะจากที่แมตช์แรกมันกระท่อนกระแท่นอยู่พอสมควรเลยจนมาถึงแมตช์นี้ที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางหมดแล้วเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วอะนะฮะเรื่องของจังหวะจะโคนในการปล้ำแล้วก็การรับส่งท่ากันเนี่ยมันมีความกระชับมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นไม่ได้มีความย้วยความเปรี้ยมากเหมือนแมตช์ก่อนหน้านี้แล้วอะนะคะคือดูแล้วอะรู้สึกสบายใจขึ้นไม่ค่อยหงุดหงิดสักเท่าไหร่เลยแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะพอนักมวยปล้ำหญิงสองคนนี้มีแมตช์ร่วมกันบ่อยเกินไปมันเลยกลายเป็นว่าแมตช์นี้ที่นับว่าเป็นแมตช์ที่สามแล้วมันหมดมุกจะเล่นนะฮะมันไม่มีอะไรใหม่ๆให้ได้ดูแล้วมีแต่อะไรเดิมๆจากสองแมตช์ที่แล้วเอามายำรวมกันจนกลายเป็นแมตช์นี้แทนเพราะฉะนั้นในแง่ของความหวือหวาน่าตื่นตาตื่นใจแปลกหูแปลกตาของแมตช์นี้เนี่ยจึงไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะทำให้แมตช์ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแล้วก็ไม่น่าจดจำไปเลยทั้งนี้ทั้งนั้นจากการที่เราได้ดูแมตช์ของ Trinity กับ Deonna มาแล้วถึงสามแมตช์เราขอทึกทักสรุปเอาเองจากความคิดเห็นส่วนตัวเลยก็แล้วกันนะคะว่าปัญหาของการที่แมตช์ของทั้งคู่มันออกมาไม่ค่อยจะสนุกอยู่ทุกแมตช์เนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเคมีที่ไม่เข้ากันเฉยๆนั่นแหละเพราะอย่างที่รู้ๆกันนะคะว่า Deonna เนี่ยก็เป็นนักมวยปล้ำหญิงที่เก่งอยู่แล้วอ่ะเก่งมากด้วยส่วน Trinity ต่อให้จะไม่ใช่นักมวยปล้ำหญิงที่มีฝีมือแบบว่าเก่งฉกาจอะไรขนาดนั้นนะแต่ แมตช์ที่ปล้ำกับนักมวยปล้ำหญิงบางคนก็ยังมีความสนุกมากกว่าที่เจอกันกับเดียนานึกออกไหมอย่างแมตช์ที่เจอกับจีเซลชอมิกกี้เจมส์ไคลินคิงหรือแม้แต่ซอนนี่คิสเองอ่ะก็ยังดีกว่ายังสนุกได้อ่ะเพราะงั้นมันอาจจะเป็นแค่เรื่องของเคมีบนเวทีที่ไม่เข้ากันก็เป็นได้นะฮะก็เหมือนกับที่เราเคยพูดเอาไว้ถึงกรณีของเบงกาเบแลกับอาสกะในสมาคม WWE นั่นแหละทั้งๆที่สองคนนี้เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่มีฝีมือดีกันทั้งคู่นะฮะตามหลักแล้วเนี่ยถ้าจับมาเจอกันแมตช์ก็ควรจะออกมาเป็นแมตช์ที่ดีถูกไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นฮะเพราะมันมีเรื่องของเคมีที่ไม่สามารถเข้ากันได้อยู่มันเป็นเรื่องที่ว่านั่นแหละดังนั้นไฮไลท์สำคัญของแมตช์นี้เนี่ยจึงตกไปอยู่ที่ตัวของกรรมการพิเศษอย่างเจ๊เกียวเกียวคิมมากกว่านะคะซึ่งนั่นที่ปีหนเลยทีเดียวที่เราจะได้เห็นเจ๊แกเนี่ยลุกออกจากการคุมงานที่หลังฉากเพื่อออกมาทำหน้าที่หน้าฉากแบบนี้มันทำให้เรานึกถึงตอนที่เจ๊เกียวมาเป็นกรรมการพิเศษให้กับแมตช์ของทายาวาคิรีกับเทสซาบลันชาร์ตอนนู้นเลยอะนะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยการเป็นกรรมการพิเศษให้กับแมตช์นั้นของเจ๊เกียวก็ได้กลายเป็นชนวนของเนื้อเรื่องความบาดหมางระหว่างเจ้าตัวกับยายลูกสาวลุงชาตินั่นแหละเพราะเจ๊เกียวที่เป็นกรรมการดันช่วยให้ทายาชนะแล้วก็ได้แชมป์จากเทสซ่าคือไม่ได้โกงนะแต่พอดีว่ากรรมการเป็น face เหมือนกันก็เลยช่วยให้ face เนี่ยชนะ heel แล้วก็ได้แชมป์จาก heel นึกออกปะความเที่ยงธรรมแบบคนดีอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นเนื้อเรื่องที่ว่าเนี่ยก็กลายเป็นตัวต่อยอดไปสู่การชิงแชมป์โลก Impact ของเทสซ่าในที่สุดนะคะใช่ฮะแชมป์โลกที่ไม่ใช่เส้นน็อกเอาท์ด้วยอะนะเพราะงั้นนี่จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองเหมือนกันนะคะว่าความขัดแย้งเพียงเล็กน้อยระหว่างเดียน่ากับเจ๊เกียวหลังจบแมตช์ที่ว่านี้เนี่ยจะนำไปสู่แมตช์การปล้ำระหว่างทั้งคู่หรือไม่นะคะเพราะถ้าใช่มันคงเป็นการช่วยลบหน้าประวัติศาสตร์ตอนนั้นที่เจเกียวยอมหยุดสถานะนักมวยปล้ำปลดเกษียณเอาไว้เพื่อมาเป็นบันไดให้กับเทสซ่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเทสซ่าแม่งก็ทำตัวกระเลวกระราดจนโดนไล่ออกจากสมาคมอยู่ดีนะคะทำให้ทุกอย่างที่พยายามปลุกปั้นมากันตอนนั้นเนี่ยพังหมดเลยแต่ก็นั่นแหละฮะเราจำได้นะคะว่าสัญญาของดิออนน่ากับสมาคม Impact กำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะแล้วสมาคม Impact จะลงทุนทำอะไรแบบนั้นกับนักมวยปล้ำหญิงที่ใกล้จะไม่อยู่กับสมาคมแล้วจริงๆหรอคือเมื่อมองดูจากบทบาทล่าสุดที่ดิออนน่าได้รับแล้วอ่ะการที่ต้องมาเป็น Transition Champ ให้กับ Trinity แล้วก็ยังต้องแพ้กับ Trinity ในทุกแมตช์ที่เจอกันด้วยการ tap out อีกอะทั้งๆที่ดิออนน่าเป็นนักมวยปล้ำหญิงสายเทคนิคที่โคตรเทพซะขนาดนั้นน่ะ คือมันเป็นการยำส่งท้ายก่อนหมดสัญญาแบบชัดเจนเลยอะนะคะเพราะงั้นอันนี้เนี่ยก็คงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปก็แล้วกันเนาะแต่สำหรับคะแนนของแมตช์นี้นะคะไม่ต้องรอเพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้เลยที่สามดาวถ้วนด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเราขอใช้พื้นที่ตรงนี้สักเล็กน้อยในการที่จะบอกว่านอกจากในช่วงสิ้นปีนี้จะมีอีเวนต์สำคัญอีเวนต์หนึ่งสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังรายการ Wrestling Mode รวมไปถึงช่อง The Catbian ของเราแล้วอย่างอีเวนต์ Wrestling Mode Year End Award งานประกาศผลรางวัลให้กับวงการมวยปล้ำหญิงโหวตโดยแฟนมวยปล้ำหญิงแล้วก็จัดโดยคนที่รักมวยปล้ำหญิงอย่างเราแล้วก็ทีมงานแล้วอะนะคะซึ่งเดี๋ยวในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะได้เลิกประกาศรายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าชิงในทุกสาขารางวัลแล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมมาโหวตให้กันด้วยนะคะเพราะว่าทุกคะแนนจากทุกคนเนี่ยมีความสำคัญมากจริงๆนะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือสังเกตไหมคะว่านี่เป็นเทปที่ เก้าสิบห้า ของรายการ Wrestling Mode แล้วเพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางเข้าสู่เทปที่ร้อยเทปที่จะมีเลขสามหลักใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะเหลืออีกเพียงแค่ห้าเทปเท่านั้นเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวเรามาฉลองด้วยกันอีกทีหนึ่งเมื่อตอนนั้นมาถึงซึ่งไม่ช้าไม่เร็วยังไงภายในปีนี้เราได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะคะคือคนอื่นตื่นเต้นไหมไม่รู้นะแต่เราแบบว่าตื่นเต้นมากเลยอะเออนะอ่ะก่อนที่จะจากกันไปนะคะเราขอแวะมาขอบคุณสำหรับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นระดับลูกแมวแมวบ้านหรือว่าแมวป่าก็ดีนะคะที่ได้กดสมัคร YouTube Membership ของช่อง The Catbian เข้ามาเพื่อเป็นการสนับสนุนทั้งรายการนี้รวมไปถึงรายการอื่นๆในเครือของ The Catbian ด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าพวกคุณเนี่ยคือท่อน้ำเลี้ยงหลักของช่องเราและรายการของเราณตอนนี้นะคะขอบคุณมากจริงๆและก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian สามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการโดเนทผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ทาง True Money Wallet นั่นเองนะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยอย่างที่ได้บอกไปเมื่อตะกี้นี้นะคะสำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ ในการกดสมัครสมาชิก YouTube Membership ของช่องเรานะคะ เพื่อทำการสนับสนุนกันแบบเป็นรายเดือนเลยทีเดียว ถ้าหากว่ากดเข้ามาให้กันเนี่ย เราจะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ